สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะก็มาอยู่กันในหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะเจอกับคุณแพ้ทุกครั้งโอ้โห แค่ชื่อแล้วก็แบบ แค่ชื่อก็ท้อแทนแล้ว <laughs> โอ้ย มันขนาดนั้นเหรอแพ้ทุกครั้งเหรอเกินไปมั้ง โอ้โหเนี่ย มันคือคนรู้จริงนะเนี่ย ไม่ออกอาวุธมาเนี่ย รู้จริงว่ะ อีกฝ่ายรู้จริงเหรอเนี่ยม้าโยงขวารุ่นใหม่นะครับ ใครบุกก่อนคนนั้นเป็นรอง <laughs> บุกก่อนเป็นรองก่อนนะทุกคน เดินอะไรได้มันตานี้เราต้องเดินเลย กินโป๊ะโป๊ะ อย่างนี้ได้ไหม ใช่ไหม น่าใช่นะ เขาเดินเบี้ยใช่ไหม เราไล่เม็ด เราต้องถอยหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ยยังไงตานี้มันเดินยังไงวะเนี่ย ต้องถอยใช่ไหมอ่ะถอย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  แล้วเราก็ ถอย ลงรูปทรงอะไรก็ไม่รู้มั่วนิ่มไปหมดแล้ว มันต้องไปกันแบบนี้ใช่ไหม มันต้องเดินอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะมันรูปอะไรวะเนี่ย จากอะไรนะม้าโยงขวาปูสามเบี้ยมันออกมาเป็นรูปทรงหมากโคนก้าวร้าวได้ไงวะเนี่ย ฮะทุกคน มันออกเป็นอย่างนี้ได้ไง ต้องกินนะเนี่ย หวดเม็ดทิ้งไปก่อน ขุนเข้ากลางถ้าเขาเสิร์ฟโคนมาแล้วก็เสิร์ฟโคนไปเหมือนกัน โอ้ยวุ่นวายว่าชีวิต เขามีเล่นได้สองแบบนะเขาเสิร์ฟโคนมาก็แทงย้ำเข้ามาตรงนี้ ก็เล่นได้แล้วก็ม้ามายืนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เห็นมีคนเล่นเหมือนกันนะเมื่อก่อน เรือมาวาง ถ้าผมแทงเบี้ยเขากิน เรากินเขากินเขากินเขากิน ผมว่ามีเรือมันเขามีเรือลำหนึ่งเว้ยทุกคน ไม่ได้ เราต้องเอาเรือมายืนก่อนแล้วค่อยแทงแทงเสร็จเขากิน แล้วแทงเสร็จเขากิน เรากิน เขาม้ากินเรากินเขาเรือกินโคนหลุดโอเค ผมว่านะน่าจะได้แล้วน่าจะไปได้แล้ว ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ โคนเขาหลุดอยู่ อันนี้ก็ กินฟรีไม่อยากกินว่ะอยากแทงโคนมากกว่า ขอแทงโคนดีกว่านะผมว่า ตาเนี้ยแทงโคนน่าจะ ดีกว่าเยอะ แทงโคนเบี้ยมันหลุดโดยปริยายนะ เขายอมเลยนะโอ้โห โอเคสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วไปเจอกันในเกมต่อไปได้เลยครับ โอ้คะแนนพอกันเลยเนี่ยเจอกับคุณมานพ KSO นะ อันนี้เราอยู่ในเกมเร็ว3นาทีนะโหนี่ผมกดมา5เกม ได้เดินหลัง5เกม คือ GM ผมอยากเดินก่อนบ้าง แล้วนี่เขานิ่งเงียบเลยเนี่ยเขาไม่เดินเลยคือยังไงเอ่ยยังไงจ้า ยังไงจ้า แปลกๆนะจ๊ะเดินมีสโตรกแต่ว่า AI มันไม่เปิดเบี้ยแบบนี้แล้วเดินม้าหรอกอะเขาน่าจะเป็นคนแหละ ยังไงจ๊ะ เฮ้ยอะไรวะ หมากอะไรของพี่วะเนี่ย นี่ผมเดินแบบด้วยสัญชาตญาณนะเฮ้ยแต่เดินดีเนี่ยอันนี้ผมเคยถอดเนี่ยมันมีอยู่ในแต้มเฮ้ยผมว่า ใช่นะมันมีอยู่ในแต้ม AI อยู่นะเนี่ย แต่ไม่อาจจะเป็นคนเดินคนเดินคน แหละคนได้ให้เราได้เบี้ยสูง คนแน่นอนคนแน่นอนชัวร์ เล่นจนหลอนนะแต่โอกาสที่เราจะมาเจอ AI ในเกมไอ้อะไรนะ3นาทีมันก็ น้อยน้อยน้อยไม่เจอหรอกไม่ใช่นี่คนเดิน รับประกันนั่งยันนอนยัน โดยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ แต่เหมือนมันก็เหมือนคนก็เหมือนนะแต่ไอ้เปิดแบบไอ้ช็อตก้ามปูเมื่อกี้แล้วผมเดินมาแล้วก็แทงเบี้ยแล้วไม่ให้ม้าผมขึ้นอ่ะ เหมือนปะ แต่ผมดูแล้วตอนนี้ผมเหมือนได้เปรียบนะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่ามนุษย์แบบผมแล้วเดินแล้ว เปิดหมากได้เปรียบแสดงว่าอาจจะไม่ใช่คอม เล่นจนหลอน <chuckles> เนี่ยมีสโตรกการคิดอย่างเงี้ยเนี่ยจังหวะเนี้ยเดินยากแล้วคือเราจะดูว่าคนเดินหรือคอมเดินหรือ AI เดินนะเราต้องดูก่อนว่ามันจะมีหมากรุกอ่ะมันจะมีตาเดินที่ยากแล้วมันมีตาเดินที่ง่ายและที่มันเป็นคนที่มันใช้แบบ AI โกงอ่ะมันก็จะเดินแบบ เดินเลยอ่ะคือตาที่ยากก็เดินตาที่ง่ายก็เดินคือมันจะมีสโตรกเวลาการคิด ที่ เหมือนกัน แต่ตาเนี้ย อันเนี้ยสีขาวอะเดินยากจริงเพราะงั้นเขาใช้เวลาคิดนานกว่าปกติ ผมก็เลยฟันธงว่าน่าจะเป็นคนเดิน แต่ช่วงการเปิดหมากการที่คนเราจะเปิดหมากมัน AI ได้อะมันเป็นไปได้ แต่ความคิดนานเกินไปบอกว่า เฮ้ยคิดนานเกินไปนะ นี่คิดนานจริงเลยผมง้างเบี้ยรอผมจะเดินตัวนี้ อ๋อ เขาจะเฮ้ยหรือว่าเขารู้ว่าผมจะเดินตัวนี้วะเนี่ย เหมือนรู้อ่ะ เหมือนอีกฝ่ายมันนกรู้เหมือนกันนะ เหมือนอีกฝ่ายมันนกรู้เนี่ย คือเขาจะทิ่มเบี้ยมาแล้วก็หลอกให้ผมกินฟรี แล้วโคนตรงนี้จะหลุด แต่คือผมต้องการที่จะทิ่มเบี้ยเข้าปะทะตรงนี้เพื่อที่จะได้ อาจจะชูดม้าเข้าไปหรืออาจจะชูดตัวอะไรก็ได้เข้าไปตอนนี้คือจะชูดด่าเข้าไปแล้ว ต่อให้เขาเปิดมาผมอาจจะไม่กินก็ได้นะผมอาจจะแบบกินตัวเดียวแล้วผมก็เดี๋ยววนม้าเต้นไปที่อื่นก็ได้ แต่อันนี้เขาจะแพ้จริงนะเนี่ยถ้าเขาไม่เดินเนี่ย จริงจังนะเนี่ยไม่ซีเรียสนะเอ้ยจริงจังซีเรียสนะเนี่ย ต้องกินนะเนาะ ต้องกินนะตาเนี้ย อันนี้น่าสนใจนะเนี่ย ตานี้น่าสนใจนะครับ กิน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 ตานี้กินตานี้เม็ดหลุด อ๋อเขาจะกินมาตานี้แล้วเขาจะเอาเม็ดมาเสียบตรงนี้เว้ย ตอบยากเลย โหเดินดีอ่ะ เขาเดินดีเนี่ย เขาเสียบเลยเว้ย กินปั้ว โอเคเราต้องรีบเดินแล้วเนาะด้วยความที่มันเป็นเกม3นาที ไล่ม้า กินเบี้ยโอเคมันน่าจะคุ้มอยู่นะ มันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะคุ้มอยู่ตาเนี้ย หมายถึงว่าเราน่าจะเดินคุ้มอยู่ แพ้แบบง่ายๆไม่ได้นะต้องแบบแพ้ยากนิดนึงนะอีกฝ่ายนึงมันนะ ยังไงวะเนี่ย แต่เดินดีนะเดินดีเดินดี ไอ้จังหวะแบบหลังๆก็เดินดีมากเลย แป๊บไล่ม้าก่อนสักที อุ้ยเดินไวว่ะ กดดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บางทีเคยเป็นไหมเล่นหมากรุกแล้วงงตามม้าเคยเป็นไหมผมเป็นนะ มันงงตามม้าจริงๆนะ ตามม้าตาเรืออะไรงงไปหมดเลย สรุปว่าน่าจะเป็นคนเดิน นะทุกคน คือย่องยอมรับว่า มันมีจังหวะให้เราได้หวาดเสียวหลายจังหวะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลา อาจจะกระชั้นไปหน่อยนะทำให้เราแบบอาจจะเป็นต่อนะ เกมนี้หวาดเสียว หวาดเสียวจริงๆ คิดจะเล่นหมากรุกทั้งที กระดานดีๆ ก็ต้องมีสักอัน กระดานหมากรุกไทยไม่อาจมาตรฐานแข่งขัน สนใจติดต่อ LINE @makrukthai